只此今生就这样已足够。
ตอนที่ สี่สิบแปด ส่งถ่านแล้วปลดเกราะ หานเตียวซื่อ ดังพูดผีปีศาจปรากฏตัวกลางวันแสกๆ โผล่มาอยู่ด้านหลังมือกระบี่ผู้หนึ่ง วาดหนึ่งนิ้วออก จากนั้นงอนิ้วหัวแม่มือแตะนิ้วกลาง แล้วดีดไปกลางอากาศ ผิวหนังครึ่งร่างของมือกระบี่ผู้นั้น ถึงกับถูกถลอกออก แต่ไม่สังหารให้รู้แล้วรู้รอด ปล่อยให้มือกระบี่ผู้นั้นกรีดร้องโหยหวนราวหัวใจฉีกปอดขาด โลหิตผุดซึมออกทางขอบตา มนุษย์เวลาหันไปจับหนูตัวต่อไป หลูทรงซึ่งอยู่ในที่ไกล สะพายถุงลูกธนูแนบแผ่นหลัง และหอกเหล็กที่หักสะบั้นไปนานแล้ว ไม่อาจเห็นมือกระบี่ทรมาน หยิบลูกธนูมาดอกหนึ่ง ยิงสังหารมือกระบี่ที่อยู่ไม่สู้ตายผู้นั้น จนหงายหลังตึงไปด้านหลัง อสรพิษด้ายแดงบนแขนหานเตียวซื่อ ยังเหลือประมาณเจ็ดแปดส่วน บัดนี้ดังสายแส้ยาว ผู้ใดโดนหวดเข้า สูญเสียแค่แขนขายังนับว่าเคราะห์ดี ทหารม้าสิบกว่านายถูกหวดฟาด วางเอวขาดสะบั้น เกราะที่สวมบนร่างดังกระดาษแผ่นบางถูกดาบเฉือนขาด ไม่ทราบพ่อจอมมารผู้ทำลายยุทธภพในยุคหนึ่ง ยังรู้สึกไม่สาแก่ใจหรืออย่างไร แส้ยาวแยกออกเป็นอสรพิษยาวหลายตัว หวดฟาดตวัดฉกสเปะสปะ หลายจ้างห่างจากตัวหานเตียวซื่อคล้ายแดนนรก ไม่มีผู้ใดประชิดใกล้ได้เลยแม้แต่น้อย หวังหลินหลังจากแขนขาดแล้ว ก็กัดฟันพันแผลให้ตนเอง แต่ไม่วายขว้างค้อนที่เหลือเพียงด้ามเดียวของตนเองออก แส้อสรพิษแดงฟาดกระหน่ำค้อนที่ลอยวืดเข้ามาจนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษค้อนกระเด็นกระจายสี่ทิศราวหาฝน ทำร้ายทหารม้าเกราะหนักรอบตัวหานเตียวซื่อ อีกชิ้นกระเด็นมาทางหวังหลิน หากไม่ใช่เขารีบชักดาบออกมากันทันทีหลังจากขว้างค้อน คงถูกเศษค้อนพุ่งทะลวงทรวงอกตกตายลงปรโลกไปแล้ว แต่ถึงแม้กันไว้ได้ อานุภาพจากแรงปะทะ ยังทำให้หวังหลินล้มหงายหลัง หลู่ทรงควบม้าเข้ามา ค้อมเอวดึงตัวเขาขึ้นไปนั่งคู่กันบนหลังม้า ทหารม้าธนูซัดยิงหลายครั้ง กลับคล้ายกิ่งหลิวก่อความรำคาญไม่อาจทำร้ายคน ถูกหานเตียวซื่อลักษณาการดังวานกืนกิน ดูคล้ายถูกยิงจนกลายเป็นตัวเม่น แต่ชั่วพริบตาลูกธนูซัดยิงกลับ ทหารม้าที่อยู่รายล้อมบรรลัยสิ้น ลูกธนูหลายดอกหลังทะลุร่างหนึ่งแล้ว ยังพุ่งซวบอย่างรวดเร็วรุนแรง เสียบร่างทหารอีกหลายคน บนสนามรบพลันปรากฏภาพซากศพเสียบไม้ให้เห็น เด็ดหัวแม่ทัพผู้นำท่ามกลางทหารร้อยหมื่น แต่ไรมาถูกมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเกิดขึ้นได้น้อย ราชันกระบี่ซีสู่ผู้รักษาประตูแผ่นดินก็ทำไม่ได้ ปรมาจารย์มัคคากระบี่รุ่นอาวุโสของสากระบี่ตงเยี่ยก็กระทำไม่ได้ แต่หานเตียวซื่อในตอนนี้ อยู่ในสภาวะที่ไม่เคยมีผู้ใดกระทำได้มาก่อน หลูซงและหวังหลินปกครองทัพได้อย่างโดดเด่น แต่ไม่มีประสบการณ์การนำกำลังพลมากมายโจมตีสังหารคนเพียงคนเดียว จึงใช้กลยุทธ์สมบูรณ์รอบด้านใดๆไม่ออก ได้แต่ใช้ชีวิตของทหารนายแล้วนายเล่า บั่นทอนกำลังภายในของจอมมาร ดีที่มียอดฝีมือยุทธจักร ซึ่งรวมถึงเหรินซันอีคอยสอดแทรกเข้ารับมือ แม้หานเตียวซื่อสังหารได้ตามอำเภอใจ แต่ไม่ใช่เพิ่งต่อสู้ก็ทำให้ขวัญกำลังใจของทหารทั้งสองกลุ่มพังทลาย เพียงแค่ช่วยให้ทหารม้าจู่โจมสังหารได้อย่างต่อเนื่อง นักฆ่าเดนตายแปดสิบกว่าคนของเปยเหลียงก็เสียหายไปเกือบครึ่ง มีเพียงไม่กี่คนที่เป็นคู่ต่อสู้ของหานเตียวซื่อได้ นอกนั้นไม่ใช่คู่ต่อกรของหานเตียวซื่อ เพิ่งปะทะก็ดับดิ้นทันที เวลาเพิ่งผ่านไปเพียงชั่วครึ่งก้านธูปเท่านั้น ผมเผ้าเหลินซันอีปลิวกระเซิง ไม่เหลือสภาพพลาวเสน่ห์ ขณะหอบหายใจกระชัน ปลายหางตาเหลือบเห็นบุรุษหนุ่มผมขาวอยู่ในที่ไกล คนผู้นั้นวางตนดังอยู่เหนือนอกความขัดแย้ง สตรีมักเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ยังชื่นชมซื่อจือว่างามสง่าฝึกดาบมีผลสำฤทธิ์ ตอนนี้ในใจอดเดือดดาลโมโหไม่ได้ ชิงชังที่เขาไม่ไปวางอำนาจบาตรใหญ่ที่เปยเหลียง ไพร่ล่วงเกินยมบาลเดินดินยากรับมือผู้นี้ในต่างถิ่น เหตุผลที่ทำให้เหรินซันอีกัดฟันไม่คลาย มิใช่เพราะต้องใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งสายตาชื่นชม แต่เพราะสตรีชุดเขียวที่น่าจะเป็นสาวใช้คนสนิทของสีเฟิ่งเหนียนต่างหาก นางถือทวนยาวด้ามแดง สู้รบถึงขั้นมรณากับหานเตียวซื่อ สตรีนางนั้นเห็นความเป็นตายดังคืนสู่มาตุภูมิ เหรินซันอีผู้มีชะตาชีวิตบางเบาราวกระดาษภายใต้เงามืดของเปยเหลียง ต่อให้หวาดกลัวการต่อสู้อย่างยิ่ง ก็ไม่กล้าล่าถอย แม่ทัพล่าถอยในการรบ ให้ทหารต่ำต้อยสังหารทิ้งได้ สตรีชุดเขียวหลังจากเข้าร่วมรบแล้ว ไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังรุนแรง จู่โจมไม่สำเร็จก็ล่าถอยออกไปหลายจัง ทุกคนต่างสะท้านตะลึงในศาสตร์ทวนของนาง ต่างไม่ได้สังเกตว่านางริมฝีปากสั่น กลืนโลหิตลงคอหลายครั้ง เหรินซันอีหายใจเข้าออกลึกๆ ปรับจิตใจให้มั่นคง ส่งสัญญาณสายตาให้วีรชนเป่ยเหลียงหลายคนที่คุ้นเคยกัน ยืนทิ้งระยะทำมุมกัน ก่อนทะยานเข้าสู่การต่อสู้ ไม่ทราบผ่านเตียวซื่อดึงกะโหลกหลุดจากซากศพผู้ใด เหวี่ยงโยนออกไปด้านหลัง ชนขวานเล่มหนึ่งของเหรินซันอีจนแหลกละเอียด เหรินซันอีพ่นโลหิตพรวด คุกเข่าลงกับพื้น สองมือกุมปาก โลหิตไหลออกมาตามร่องนิ้วไม่หยุด แม่ทัพผู้นำรบจนตัวตายก่อน ทหารม้าสองกลุ่มกระโจนเข้าสู่ความตายเป็นระลอก ดับดิ้นไปสี่ร้อย เกือบหนึ่งก้านธูปแล้ว หานเตียวซื่อก้มมองแส้แดงที่ไม่อลังการเหมือนก่อนหน้า เหลือประมาณสี่ห้าส่วน ก่อนหน้านี้ หานเตียวซื่อไม่ต่อกรพัวพันกับวังจือ ฝ่าวงล้อมอันแน่นหนามุ่งไปทางตะวันตก แต่ยังคงช่วยเจ้าข่ายไม่ทัน ในสายตาของเขา หากเจ้าข่ายนั่งบัลลังก์มังกรไม่ได้ ในฐานะบ่าวจำต้องถอยหลังไปทีละก้าว ก่อนอื่นคือมอบอำนาจหัวหน้ากองงานพิธีการ แล้วค่อยๆถอยมาอยู่หลังม่าน จากอำนาจบารมีล้นฟ้ากลายเป็นศพเดินได้ อยู่อย่างเจียมตนในเงาหลังม่าน จากนั้นสิ้นใจต่อหน้าพระพักตร์โอรสสวรรค์ในปัจจุบัน หานเตียวซื่อปกป้องคุ้มกันสกุลเจ้า จับหนูมานับไม่ถ้วน ทั้งในสมัยชุนชิวและหลังจากชุนชิว นอกจากมนุษย์เกราะแดงแม่ทัพยันแล้ว ยังมียอดฝีมือเขตขั้นปรากฏการฟ้า ที่ถูกจับมาทำมนุษย์เกราะธาตุทอง ส่วนเขตขั้นวัชราดัชนีอัศจรรย์ ยังมีสิบกว่าคน เป็นจอมมารอย่างที่ผู้คนเรียกขานอย่างสมความภาคภูมิ หานเตียวซื่อสะบัดแส้ยาวจากด้ายแดงออก เสียงดังป้องไผ่ระเบิดแตก สภาพการดังมังกรหมั่งมังกรเจียวท่องฐาน ฝนโลหิตลมคาวบังเกิดขึ้นอีกครั้ง หวังเสี่ยวผิงผู้ยืนบนรถม้าเอ่ยเสียงเบาว่า หลังจากลงเขาเข้าสู่โลกีแล้ว ถึงทราบว่าขณะที่ใต้ล่าสงบสุข มีเพียงดินแดนทางเหนือ ควันไฟสงครามพวยพุ่ง ลมฟ้ากระจ่างทุกปี วาดมือไปจับกล่องกระบี่ด้านหลัง ส่งกระบี่สัญญาณเพลิงออก กระบี่เห่าเล็กเล่มแรก พาดกลางฟ้าราวสายลง สัญญาณเพลิงออกจากฝักหนึ่งจัง มิใช่พุ่งเสียดฟ้า ไม่ได้มุ่งไปทางหานเตียวซื่อ แต่คล้ายกระโดดเคลื่อนไหวไปเบื้องหน้า ประหนึ่งกำลังจับงู เล่นงานแส้อสรพิษแดงที่เปี่ยมรังสีฆ่าฟันหนักอึ้ง เข็นฆ่าอสรพิษแดงที่ก่อเพศภัยแล้ว กำลังของกระบี่ออกจะไม่เพียงพอ พลังซ่านสลายกลายเป็นเถ้าธุลี ปลิวลอยตามลม ไม่อาจจู่โจมสังหารหานเตียวซื่อผู้ปล่อยอสรพิษ หวังเสี่ยวผิงกระทำมุทา ลมกระโชกเมฆถาโถม เถ้าธุลีไหลกรูเข้าฝักกระบี่จนสิ้น กระบี่เล่มสุดท้ายคือตัดหัวกวาง ทะยานพุ่งเสียกชั้นเมฆ หานเตียวซื่อ ซึ่งด้ายแดงบนแขนเหลือเพียงเล็กน้อย เหยียดแขนซ้ายออก ลูบอสรพิษด้ายแดงที่อยู่ร่วมกันทั้งวันทั้งคืนมาครึ่งค่อนชีวิต แงนมองท้องฟ้า จู่ๆก็กระทืบเท้าลงหนักหน่วง พระสุธาสั่นไหว ภูใสโยกคลอน ทหารม้าทุกผู้ทุกนาม ได้ยินเสียงแผ่นดินไหวดังก้องกระหึ่ม โอ้นักฆ่าเดนตาย นั่งหมดอาลัยตายอยากบนหลังคารถ ลูกธนูเหล็กดอกที่สองที่ซ่อนเร้นอำพรางอย่างยากลำบาก ยังคงถูกหานเตียวซื่อย่ำเหยียบจนแหลกลาน หานเตียวซื่อเงยหน้ามองท้องฟ้า จู่ๆก็หัวเราะโดยไม่มีเหตุผล เอ่ยพึมพำว่า วัยหนุ่มก็เคยนึกอิจฉาชุดคลามถือกระบี่ท่องยุทธภพ มนุษย์เวลาที่ถูกปิดล้อม จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่เผยให้เห็นความเหนื่อยล้า ตบมือเบาๆ ด้ายแดงทั้งหมดลู่ตกลงมา ก่อนฟันเข้าเป็นเส้นเดียวกัน ถึงกับก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายกระบี่ กระบี่ตัดหัวกวางร่วงจากชั้นฟ้าเข้าสู่แดนโลก กระวัดพันเกี่ยวเป็นสายอัศนี กระบี่จากด้ายแดงยาวสามเชี้ยตรงหน้าหานเตียวซื่อ เหินลิ้วขึ้นกลางหาว ขณะกระบี่ด้ายแดงต้านทานกระบี่ตัดหัวกวาง ในที่สุด บนแขนก็ไม่เหลือด้ายแดงสักเส้น หานเตียวซื่อกระโดดปราดขึ้น ดังดาวหางพุ่งไปทางสีเฟื่องเหนียนโดยตรง ค่ายกระบี่สะอัศนีจากเก้ากระบี่เหิน จัดวางอยู่ห่างออกไปสิบจัง สองมือหานเตียวซื่อฉีกทำลาย เก้ากระบี่เหินลอยกระเด็นออกไปสิบกว่าจัง ราววิญญาณพเนจรเร่ร่อนไหลนาย ไม่เห็นพลังชีวิตแม้แต่น้อย ก่อนล่วงตกพื้นไปทีละเล่ม เห็นได้ว่า สีเฟิ่งเหนียนไม่อาจแบ่งภาคควบคุมกระบี่ ดาบเปยเหลียงอยู่ในมือซ้าย มือขวามีกระบี่ชุนชิว สำแดงสองแขนเสื้ออสรพิษเขียวที่หลี่ฉุนกังถ่ายทอดให้ เทียบกับกระบี่สองแขนเสื้อของชุยฮาองครักษ์กระบี่ที่มีลักษณะคลับคล้าย สองแขนเสื้อของสีเฟิ่งเหนียน มีจิตวิญญาณคลับคล้ายและถึงพร้อมซึ่งแก่นสารมากกว่า หลี่ฉุนกังกล่าวไว้ในขณะเป็นเอกในใต้ล่าว่า หนึ่งกระบี่แขนเสื้อสะบั้นเส้นกระบี่ในแดนโลก หนึ่งกระบี่แขนเสื้อเป่าคิ้วคนงาม นี่ถึงเป็นความสง่างามอย่างแท้จริง แต่ถึงอย่างไร สีเฟิ่งเหนียนก็ไม่ใช่หลี่ฉุนกังเทพกระบี่ผู้เลิศล้ำทั้งศาสตร์และเจตกระบี่ บัดนี้เขาหยิบยืมตบะเขตขั้นปรากฏการฟ้า กระบวนท่าของดัชนี เพื่อควบคุมหานเตียวซื่อ มนุษย์เวลาไม่สนใจว่าสองแขนเสื้อจะขาดรุงริง สองมือคลูดผ่านคมกระบี่และสันดาบเข้ามา คิดตะปบมือซ้ายใส่กะโหลกสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนเอียงศีรษะวูบไปทางขวา ตบกระแทกมือขวาออกหนักหน่วง พูดพลังหยินคุกเข่าอยู่ด้านหลังสีเฟิ่งเหนียน โลหิตสีทองม่วงเริ่มไหลออกจากลักสังเวช ส่วนลักปลาโมดปรากฏโลหิตสีทองอารามไหลพราก หานเตียวซื่อตวาดเสียงดุดัน เจ้าขายนั่งบัลลังก์มังกรไม่ได้ แล้วสีเฟิ่งเหนียนอย่างเจ้า คู่ควรตำแหน่งเปยเลี้ยงอองหรือ หลังสิ้นเสียง มือหนึ่งก็ยื่นบีบคอสีเฟิ่งเหนียน อีกมือกำหมัดอัดใส่หว่างคิ้วซื่อจือของเปยเหลียง ศีรษะของพูดพลังหยินที่คุกเข่าอยู่เหมือนถูกค้อนทุบ หงายตึงไปด้านหลัง ร่างแทบจะถลาออกไปเกินสิบแปดจัง มันรีบจิกห้ามือกับพื้นจนเล็บหลุดล่อน แต่ก็ยังไม่ยอมคลายมือ ในที่สุด ร่างก็หยุดตรงระยะสิบหกจัง ร่องที่เกิดขึ้นจากการคลูดของนิ้วมือเปลอะด้วยโลหิตสีทองม่วงสะดุดตา หานเตียวซื่อหัวร่อลั่นอย่างเย็นชาโหดเหี้ยม ดาบเปยเหลียงเหรอ ขันทีเท่าลงศอก เสียงดังแคลกจากแขนข้างหนึ่งของสีเฟิ่งเหนียน แต่แขนข้างหนึ่งของผู้พลังหยินที่อยู่ห่างไปสิบหกจั้งถึงกับหักสะบัน ดาบเปยเหลียงล่วงตกมาอย่างแผ่วเบา สีหน้าชิงเหนียวในตอนนี้ ดังแสงสายันใกล้ลาลับ กัดฟันขว้างทวนบัดดลในมือออกสุดกำลัง หวังพุ่งเสียบหลังมนุษย์วิลา หานเตียวซื่อยกแขนกวัดแกว่งปัดออก สีเฟิ่งเหนียน ฉวยโอกาสยกแขนขวาขึ้นอย่างยากลำบาก กระบี่ชุนชิวจ่อทรวงอกหานเตียวซื่ออย่างไร้เรี่ยวแรง ขันทีเท่าดังคลุ้มคลั่งดังวิกลจริต ออกแรงบีบคอสีเฟิ่งเหนียนหนักขึ้น ดันเขาขึ้นด้านบนจนสองขาหลุดลอยจากพื้น ลำคอของภูตพลังหยินปรากฏรอยลัดฟกช้ำไปด้วย หานเตียวซื่อหัวร่อเสียงเบาถามว่า เหลือหกร้อยทหารม้าผนวกกับหวังเสี่ยวผิงที่ยังไม่บรรลุเทพเซียนปัตตภี ส่วนหยวนจัวจงที่เร่งรุดมา หากข้าหานเซิงเซียนคิดจากไป เขาจะทำร้ายข้าได้สักกี่กระพี ปลายกระบี่สั่นระรัว จ่อไปทางทรวงอกหานเตียวซื่ออยู่ตลอดเวลา สีหน้าหานเตียวซื่อกลับมาสงบราบเรียบ วางใจ หลังจากเจ้าตายข้าจะยังไม่จากไป หลังจากสังหารทั้งหวังเสี่ยวผิงและหยวนจั่วจงแล้ว บนหนทางสู่ปรโลก จะสังหารเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เห็นใบหน้าอ่อนเยาว์ผิดธรรมดา และสองตายาวรีอันเย็นเยียบ หานเตียวซื่อรู้สึกชิงชังรุนแรง ยิ้มกล่าวเสียงเบาว่า ไปตายเสีย เมืองอูตี้ คนผู้หนึ่งเคยแลกเปลี่ยนหนึ่งแขนกับหลี่ฉุนกัง เคยกินกระบี่เลื่องชื่อลงท้องนับไม่ถ้วน ในตอนนี้ ปรมาจารย์อาวุโสแซ่สุยผู้นี้ เอ่ยปากขอยืมกระบี่ชุนชิว ก่อนหน้านี้ สีเฟิ่งเหนียนเคยให้อินนำกระบี่ชุนชิวไปกลับเมืองอูตี้หนึ่งเที่ยว ขอร้องให้ปรมาจารย์อาวุโสแซ่สุยทิ้งเจตกระบี่สายหนึ่งไว้บนตัวกระบี่ ผู้เฒ่าสุยเข้าเมืองอูตี้แล้วขอยืมกระบี่เมื่อใด ก็ควบคุมกระบี่ชุนชิวได้ทันที ในตอนนี้ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า ไปตายเสีย เสียบกระบี่ชุนชิวทะลุทรวงอกหานเตียวซื่อ หนึ่งกระบี่แฝงเจตกระบี่ของปรมาจารย์อาวุโสแซ่สุย ไม่เพียงทะลวงทรวงอกของหานเตียวซื่อที่กำลังสั่งสมกำลังถึงขั้นสุด ยังกระชากร่างเขาหลุดลอยไปด้านหลังอีกด้วย จากนั้นกระบี่ชุนชิวก็เหินทะยานออกพันลี ปรมาจารย์อาวุโสแซ่สุยขอยืมกระบี่ ก็เท่ากับเขาทะลวงแทงทรวงอกของหานเตียวซื่อด้วยมือตนเอง หากสีเฟิ่งเหนียนไม่แสดงกลยุทธ์ทุกกาย ยอมเจ็บตัวปล่อยหานเตียวซื่อให้เล่นงาน หานเตียวซื่อย่อมเกิดความระแวงระวังในใจ และหากไม่ยอมเจ็บตัว ทหารม้าแปดร้อยนาย รวมถึงหลูซงและหวังหลิน แม้สวามิภักดิ์ต่อเปยเหลียง แต่ภายในใจย่อมไม่ยอมสยบให้ ยอมตัดใจให้พันทหารม้ากระโจนเข้าสู่ความตาย เป็นเพียงการตบตาอย่างเติมบุปผาบนผ้าดิ้น แต่หนึ่งกระบี่ทะยานพันลี้นี้ ถึงเป็นการส่งถ่านกลางหิมะ สีเฟื่องเหนียนสาวเท้ายาว กระโดดลอยตัวขึ้น ตบใส่ศีรษะหานเตียวซื่อที่ยังคงมีสีหน้าสลับซับซ้อน เสียนลูบกระหม่อม หนึ่งฝ่ามือ ทำให้หานเตียวซื่อคุกเข่าบนพื้นหิมะ หัวใจมนุษย์วิลาเวอะหวะ โลหิตออกเจ็ดทวารบนใบหน้า เขาโงนเงียนพยายามลุกขึ้น สีเฟื่องเหนียนประเคนให้อีกหนึ่งฝ่ามือ เสียงดังพลัก หานเตียวซื่อผมขาวกระเซาะกระเซิงคุกเข่าตุบลงอีกครั้ง สีเฟื่องเหนียนสับสันมือลง ตัดคอขันทีมากอำนาจบารมีอันดับหนึ่งของใต้ล่าทันที จากนั้นไม่มองซากไร้ศีรษะที่คุกเข่าแข็งค้างอยู่อย่างนั้น หมุนตัวไปแบกภูตพลังหยินที่นอนจมกองเลือด เก็บดาบเปยเหลียงขึ้น จากนั้นเดินเข้าสู่สนามรบที่มีแต่ซากแขนขาขาดกระจัดกระจาย พยุงชิงเหนียวที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายขึ้น ทหารสวมเกราะต่างลงจากม้าอย่างพร้อมเพรียง สีเฟื่องเหนียนเอ่ยเสียงทุ้ม ปลดเกราะ พ้นเกราะเปยเหลียง ถือเพียงดาบเปยเหลียง สวมเพียงเกราะเปยเหลียง